สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับบิสูนอีกแล้วนะ เออ วันนี้ผมขออนุญาตฟิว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 เออ วันนี้มาที่ทุนสี่ร้อยนะครับ มาตอนกับตอนเช้าเลย ตอนเก้าโมงเลยนะครับ อ่า ตื่นเช้าอีกแล้ว อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า เริ่มกันที่เบสสามนะ เกมกับเกมนินจานะ ย่า ขออนุญาตไหลเลยแล้วกันทุกคน จะได้ไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลง อุ้ยมันเข้าสกูตเตอร์เลยเหรอ เวอร์เกินไปหรือเปล่า ระหว่างรอนะครับ ระหว่างรอนะ ขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตดกน้ำก่อนนะทุกคน อืม หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบนะทุกคน หวานเจี๊ยบ อุ้ย แล้วผมยังไม่ได้ลุ้นเลยไง อืม กดเลยละกัน อุ้ย วายวายเข้ามาสวยมาก อุ้ย คูณห้าด้วย อุ้ย สวย คูณห้ายังไง อืม ดอกนี้ ดอกนี้ ร้อยสามเอ็ดจุดสองห้าเลยนะ อุ้ย คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว ของฟรี ของฟรี อย่าไปคิดมากทุกคน ของฟรี อย่าไปคิดมาก อุ้ย อะไรต่ออ่ะ อุ้ย นินจาเต่ามา อุ้ย คูณห้าด้วย อุ้ย มีแต่ของดี ยัง กำลังพูดเลยว่าของดีว่าสั้น อุ้ย คูณห้าอีกแล้ว อุ้ย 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 อื้อหือ คิดว่ามันจะมาเต็มหน้าเหมือนเมื่อกี้นะ ถ้ามาเต็มหน้าเหมือนเมื่อกี้ก็สุโกลากายเลยทุกคน อุ้ย พอมันได้สกูตเตอร์แล้วมันจะเพิ่มเหรอ ผมไม่รู้เลยเนี่ย อุ้ย คูณสาม ยังไง อื้อหือ ไม่มีตัวต่อ อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ ผมไม่เคยเล่นเลยนะว่าเป็นยังไงอะ ไอ้หน้าชนกันคืออะไรอะ มันจะปักวายไว้เหรอ คูณห้าไป เออ เคเหรอ เคเจ อืม สวย สวย อันนี้ผมไม่รู้เลยนี่ ผมเล่นไม่เป็นอะ เล่นเกมนินจาไม่เป็นอะทุกคน ไป อุ้ย คูณห้าอีกแล้ว อือหือ อุ้ย ยังไง ฟึบ อืม อุ้ย ไอแดงมา ไอแดงเขียว อ๋อ มันต้องได้ไอแดงเหรอ ไอแดง ต้องได้ไอแดงถึงจะได้วายเหรอทุกคน โอ้ วายมาเกือบสวย อือหือ วายมาเกือบสวย นานมาก กว่าจะได้แต่ละไม้ มันต้องได้ไอแดงมันถึงจะวางวายให้อ่ะ เออ ผมก็งงเหมือนกันนะทุกคน ผมยังไม่เคยเล่นเลยอ่ะ อุ้ยวาย จะบอกว่ามาสวย มันต้องไอแดง เออ ไอแดงมา ไอแดงมา ต้องลุ้นไอแดงใช่ปะ มาแถวสองแถวสามเนี้ย โห โอ้แย่ แย่เลย อย่างงี้แย่เลย เออ ไม่เป็นไร ของฟรีทุกคน ของฟรี ผมได้กำไรมาร้อยกว่าบาทแล้ว ก็โอเค สิบเอ็ดไม้ เออ ขออนุญาตหมุนแบบ ขยับเบ็ดเลยกัน พอมันได้ ยังไม่ทันขยับเบ็ดเลย เวอร์ ยังไม่ทันขยับเบ็ดเลย เก้าโมง อุ๊ย โอ้โห ไอแดงมาน้อยอ่ะทุกคน ต้องไอแดงมาแถวสองก่อนปะ อือหือ เปิดมาแถวสี่อีกแล้ว อือหือ ต้องไอแดงมาเยอะๆใช่ปะ มันถึงจะดีอ่ะ หรือว่าต้องไอฟ้าด้วยหรือยังไง อุ๊ยสวยโอ้โหสามสิบสี่บาทไปต่ออุ้ยขอขอตัดไปเลยเลยเลยได้ไหมอะช่วงเนี้ยขอตัดไปเลยได้ไหมอะเออผมขออนุญาตตัดไปเลยได้ไหมมันรู้สึกว่ามันช้าถ้ามันไม่แตกเยอะนี่รู้สึกว่ามันช้าไม่แตกเยอะวันนี้ผมขอเอากำไรไม่เข้าเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเท่าไหร่อะไรไม่เท่าไหร่นะทุกคนผมขอกำไรนิดเดียวนะเออมาเล่นให้ทุกคนดูว่ามันได้หรือเปล่าเกมนี้ผมผมบอกเลยเกมนี้ผมเสียไปแค่ห้าร้อยเกมนี้ผมเสียไปห้าร้อยเท่ากับตอนนี้ผมมีทุนเก้าต้องมีทุนที่ผมที่ผมเสียหรอเก้าร้อยผมต้องได้มากกว่าเก้าร้อยต้องได้มากกว่าเก้าร้อยผมจึงถึงจะกำไรนะได้มากกว่าเก้าร้อยกำไรอุ๊ยอะไรจะมาเนี่ยโอ้โหดอกนี้ทุกคนดูดอกนี้โอ้โหถ้าแม่งมาเยอะๆนี่ผมว่าน่าจะแตกร้อยแตกล้านนะผมว่าเนี้ยดอกเนี้ยไปต่อไปต่อทุกคนไปต่อไปต่ออย่าหยุดครับอย่าหยุดวันนี้ผมเอากำไรนิดเดียวพันสองพันเออเอาไว้แบบกินหนมกินหนมอะไรเงี้ยคูณห้าเออไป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 หยุดนะหยุดนะต้องหยุดต้องหยุดไม่งั้นเดี๋ยวผมจะไม่ได้ไหลไหลไม้อื่นนะคือแบบว่ามันมามาสกูตเตอร์มามาได้แต่มันมาน้อยอะทุกคนมันไม่แบบมันไม่ฉ่ำไงมันเพิ่ง bet สามเข้าใจปะเข้าใจปะน้องฮะน้องชายเล็กอุ๊ยมาแถวแรกสองแถวดีๆอือหือดีดีเกินไปฟรีของฟรีขออนุญาตเพิ่ม bet เลยอ่ะเพิ่ม bet ไปสามสิบทุกคนไปไหลสามสิบไม้ดูดิมันจะเข้าฟรีไหมบับบับอุ๊ยอะไรนินจามาหรออะไรอะอยู่ๆก็มาคูณสองอุ๊ยอะไรอะไอแดงมาอีกเฮ้ยนี่นี่นี่แฮชเช่เป็นพิธีสวยอุ๊ยอะไรมาเยอะๆอุ้ยเป็นไงทุกคนแฮชเช่เป็นพิธีอุ้ยดอกนี้พันเจ็ดเลยเหรอดอกนี้พันเจ็ดเลยเหรอเป็นไงทุกคนดอกนี้แฮชเช่ปุ๊บมาปั๊บเลยอะเต็มหน้าเลยอะมาโคตรดีอุ้ยสกูตเตอร์เข้าอีกเฟี้ยวตอนนี้ผมกำไรแล้วกำไรมาพันสองละพันสองไอ้กำไรดีมากโหไอแดงน่าจะมาเยอะๆว่ะแม่งมาแต่ไอไอฟ้าไอฟ้ามันไม่ดีอะแต่ไอแดงอุ้ยมาแถวสามแถวสองไหมมาแถวสุดท้ายอีกอะไรจะมาอะไรจะมาทุกคนขออนุญาตที่ผมซื้อๆนะผมแบบรู้สึกว่าขี้มูกเยอะอะไรน่าจะนอนตากแอร์เยอะนะเปิดเปิดแอร์เบอร์เบอร์เบอร์หนึ่งอ่ะเออผมเปิดแบบเปิดแอร์เบอร์หนึ่งก็ปกติแหละไปเลยอีกห้าไม้โอ้ยสกูตเตอร์มานี่ผมกอดอกรอเลยได้ไหมอ่ะผมบอกแล้ววันนี้ผมเอากำไรกำไรไม่เยอะนะเอากำไรนิดเดียวเนี่ยเจอผมแอชชิลไปเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้อ่ะดอกแบบดอกช็อตไฮไลท์เลยอ่ะไฮไลท์เลยอ่ะขยันเก็บไฮไลท์นะอุ๊ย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 โอ้ไอเวน เฮ้ย เสือกไปอยู่สองแถวสุดท้ายผมจะได้อะไรวะนั่นฮะวิดอกนี้ก็โอเคคูณสามวิสามร้อยสี่ร้อยกว่าโอเค ดอกไหลเข้าฟรีนะอันนี้ทุกคนผมไหลเข้าฟรีมันไหลเข้าดีมากเลยอะ ยังไม่ขยับเด็ดยังไม่ขยับ bet มันก็มาแล้วนะขยับ bet มันก็เข้าอีกอุ้ยไอแดงก็มาไอเขียวก็มาเฮ้ยไอไม่ใช่ไอแดงไอเขียวอะไรวะไอแดงไอฟ้าอุ้ยแถวสามเอออะไรวะอะไรจะมาโอ้คูณสามนี่หรอ ขอมาเยอะๆอุ้ยดอกนี้คูณสามโหถ้าคูณห้ามานะแตกเป็นพันเลยนี่ วิดอกนี้ได้มาพันสามโอเคผมกำไรเหลือๆแล้ว กำไรเหลือๆแล้วผมไม่หวังอะไรมากแล้ว ไอเคเหรอเออเมาเมาดอกนี้เมาดอกนี้เมาไปต่อทุกคน ขยับ bet อย่างเงี้ยได้ปุ๊บขยับ bet ปุ๊บโอ้โหยังไม่ขยับเลย อะไรอะให้ขยับหน่อยได้ไหมอะฮะมันจะมาดีเกินไปหรือเปล่าตอนเก้าโมงนินจาเนี่ยเนี่ยผมบอกเลยเกมที่เกมที่คนอื่นไม่ค่อยเล่นกันเนี่ยทุกคนผมบอกให้ นี่นี่นี่มันเป็นสูตรของผมนะที่ผมแบบว่าเล่นเกมของคนที่แบบว่าไม่ค่อยเล่นกันเนี่ย ไม่ไม่เชื่อทุกคนลองไปดูดูคลิป ก่อนหน้านี้ได้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ ผมเล่นเกมทุกคนเกมที่แบบว่าทุกคนไม่ค่อยเล่นนะเกมไหลนอกอ่ะเออ ผมเล่นเกมไหลนอกอย่างเดียวมันมาดีมาดีหมดเลยนะ บอกแล้วผมเทพไหลนอกไงตารางดูกราฟเฮียเฮียบอกไว้นี่นี่วิธีดูกราฟอ๋อ ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วถ้าไอ้สกูตเตอร์มันมาหนึ่งตัวมันจะบวกปะเกี่ยวปะวะใช่ปะวะน่าจะใช่แหละวิดอกนี้เท่าไหร่หกร้อยเลยเหรอ ถ้าสกูตเตอร์มันมาหนึ่งตัวมันจะบวกไปหนึ่ง น่าจะใช่นะมาสีอะไรมันก็บวกสีนั้นแน่เลย ที่ผมแบบดูไว้นะเออคือแบบในเกมนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะที่แบบว่าถ้าผมเงียบๆไปก็ขอโทษนะทุกคน เออไม่ไม่ใช่อะไรนะผมเล่นไม่เป็น เออแต่ผมได้ไงเล่นไม่เป็นแต่ผมได้ไง เฟียวจอดเฟียวจอดขอยัดตึงหมอนะครับบอกแล้ววันนี้ผมเอากำไรไม่เยอะนะครับ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนห้าสิบอีกสิบไม้เดี๋ยวผมก็ไปแล้วเอากำไรไม่เยอะวันนี้ทุกคนเพราะเพราะผมเกมที่ผมเล่นไม่ไม่เป็นด้วย เกมที่ผมเล่นไม่เป็นด้วยเกมที่ผมแบบว่าไม่เคยเล่นด้วยนินจาเนี่ย ไม่ค่อยได้แตะเลยไม่แตะเลยดีกว่าแล้วไม่รู้วันดีวันดีคืนดีเมื่อคืนคือแบบว่าไปนั่งลองเอ้ยไม่ไม่ใช่เมื่อคืนดิเมื่อวาน ผมไปลองนั่งนั่งลองเล่นดูนะครับ คือแบบว่าห้าร้อยเล่นไปห้าร้อยโอเคมามาดีอยู่ ก็คือแบบว่าผมจะดูอย่างนี้ถ้าเกมมันมาดีใช่ปะผมจะเล่นเลยเล่นไปเลยห้าร้อยเสียได้ไม่เป็นไร เอออะไรอย่างเงี้ยแต่สกูตเตอร์มันมาดีมากนะตอนเก้าโมงอ่ะผมบอกให้ ขออนุญาตไหลเป็นร้อยไปเลยจบจบสิบไม้ไป เสียพันเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวสกูตเตอร์เข้านี่เฮ้ย โคตรปากมงคลโคตรปากมงคล ทุกคนเอาเอาปากผมไปบูชาได้นะครับอุ้ยไอแดงมาเยอะจัดไอแดงมาเยอะจัดเอาปากผมไปบูชาได้นะครับปากผมมงคลนะทุกคนผมบอกไว้ก่อน นี่บอกสกูตเตอร์จะมาปะเนี่ยล่ะมาเลยเฟี้ยวจัดปากมงคลจัด คือบอกว่าทุกคนไม่ต้องไปห้อยห้อยพระอะไรนะครับ ให้ให้ผมแทนอะไรเงี้ยเค คนมงคลนะบอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนนะครับ พระรอดนี่พระรอดจากหัวเสื้อนี่ พระรอดนะครับแต่คนไม่รอดอุ้ยวายวายแถวสอง เริ่มขมวดคิ้วแล้ว เริ่มไม่พอใจแล้ว bet ร้อยแล้วนะ bet ร้อยนะครับ bet ร้อยนะครับ ไม่ได้ bet สิบนะ ที่คุณจะมาเล่นๆนะฮะ โอ้ดอกนี้ไม่ไม่พอใจครับ ไม่ไม่จ้าบไม่จ้าบไม่จ้าบ เนี่ยแล้วดูนะ ทุกคน ที่เท่าที่ผมสังเกตมานะ พอสกูตเตอร์มันเข้าใช่ปะ ปุ๊บ พอผมหมดหมดไม้เนี้ย พอผมหมดไม้อะ อีกสองสามไม้เนี่ย ผมหมดปุ๊บ เดี๋ยวมันมาอีก เดี๋ยวมันมาอีกสกูตเตอร์ เดี๋ยวมันมาอีก อุ้ย อุ้ยกำลังแพร่มกำลังแพร่ม อุ้ยคูณห้า ยังไง อุ้ย ดอกนี้ดูดอกนี้ดูดอกนี้พันสาม ว้าจ้า อย่างนี้เลยอ่ะ อุ้ยจะขึ้นหมื่นนะผมเอากำไรไม่เยอะเนี่ยทุกคนสกูตเตอร์บวกสองเหรอ เออ เออเห็นไหมเห็นไหมมันแปลว่ามันบวกสองแต่ไม่อยากได้สีฟ้าดิ อุ้ย คืออะไรอ่ะ ผมยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย ไม่ได้ก็จบไม้นี้แต่ผมก็ไปแล้วนะทุกคน ไม่ก็จบไม้นี้แต่ผมก็ไปแล้ว เออ ยังไงก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะทุกคน กดไลค์กดแชร์นะ ฝากกดติดตาม ฝากกด sub ใกล้นะ sub กด sub ใกล้นะ เออ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับ เอ่อ พยายามจะเล่นให้มันสนุกเรื่อยๆนะทุกคน สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูมารับชมกันนะ เออ ถ้าใครอยากเล่นตามนะครับ ตอนเก้าโมงเนี่ยทุกคน ตอนเก้าโมง ฝั่งไม่มีขั้นต่ำถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยเลยนะ ถอนขั้น ถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยอะทุกคน เออ ถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยเลย คือแบบว่าเนี่ยเห็นปะตามที่ผมพูดเป๊ะ คือทุกคนสังเกตดูได้นะ ทุกครั้งเลย ทุกครั้งเลย อ่า สำหรับวันนี้ผมว่าเดี๋ยวพอไว้แค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะสรุปไปเลย เดี๋ยวผมจะแปะไว้ผมได้กำไรเท่าไหร่นะ อืม แต่แต่ดอกเนี้ย ว่ามันไม่ค่อยมาแล้วทุกคน ว่ามันไม่ค่อยมาแล้ว อ่า ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะ สำหรับวันนี้ขอบขอบคุณมากนะครับ ทุกคนยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังไม่จบ ดอกนี้ทุกคน ผมบอกว่าจะมาไม่สวย <laughs> เมื่อกี้เป็นแค่หลอกนะครับ เมื่อกี้แค่หลอกนะทุกคน ผมขอโทษนะครับ ที่ผมแบบไม่ได้ตัดตัดช็อตที่มันแบบว่าเฟี้ยวๆมานะทุกคน เออ เมื่อกี้หลอกนะ สับหลอกนิดหน่อยนะครับ อ่า ยังไงก็ ขอโทษนะครับที่ผมไม่ได้ตัดช็อตเมื่อกี้ให้ดูนะ แบบช็อตมาสวยๆเลยทุกคน เมื่อกี้หลอกล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะ ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบนะ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับ